All New xmax ครับผมวันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 50 วัตต์นะครับ ดวงเล็กนะครับผม ดวงเล็กเท่า 40 นะครับ แต่แสงนะครับจะกว้างและเข้มกว่านะครับผม อันนี้เราดูนะครับไฟต่ำนะครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมนะครับ เปิดแล้วนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือแสงไฟหน้าเดิมนะเห็นไหม แสงไฟหน้าเดิมนะครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ไฟพาร์ทนะครับ เปิดสูงค้างก็จะเป็นไฟสปอตไลท์สูง เหลืองนะครับ ค้างไว้กดพาร์ทก็ได้ตามมือครับ แล้วเวลากดเปิดต่ำอยู่นะครับ เวลาคุณกดพาร์ทนะครับ ก็จะดีดเป็นสูงแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเปิดสูงต่ำพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เปิดในที่มืดที่ไม่มีรถสวนมานะครับ เพราะจะแยงตาเขานะครับผม ประมาณนี้ครับ ไฟต่ำเปิดได้ตลอดการเดินทางนะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ อันนี้ติดตั้งตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ แปลงขายึดโดย SUNBEAM เองนะครับผม ไม่มีขายนะครับ แล้วก็ติดตั้งแตรบอสแท้1คู่ครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับ